แค่นี้
ขอสัมภาษณ์คุณแครอทนะครับ ในฐานะเป็นซูเปอร์สตาร์ของเมืองลาว
มาของเรา
ในขณะนี้นะครับ ก็แครอทมีความรู้สึกอย่างไร กับการได้รับตำแหน่งนี้นะครับ ซูเปอร์สตาร์เมืองลาว
ไม่น้อง
เออก็ แค่แล้วเนา เนี่ยเออก็
นี่คือภาษาอะไรเหรอครับ
สารแม่
พิธีกรฟังไม่ออก
อันนี้มันคืออะไรมันเหรอ
อ้าว
หัวเราะแบบ
เขาจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้
หัวเราะแบบ
ก็ขอสัมภาษณ์คุณ ดอกทองนะครับ ในฐานะเป็นนางเอกหนังโป๊มานาน ก็ผ่านประสบการณ์มาอย่างโชกโชน
ว่า ว่า
แล้วขอถามหน่อยว่า
สองสิบ สองสิบนก
หยุดเลยหยุดหยุดมันจีบ
มันเหมือนมันแล้วนะ
โอ้ ในฐานะ คุณผ่านประสบการณ์มาเยอะ ประสบการณ์ที่คุณรู้สึกว่า
บ่โห
ที่คุณมีอะไรกับน้องเฟรมน้อยแชมป์
เริ่มจากการ
งัดข้อของเรา คุณรู้สึกยังไงเฮ้ยหยุดเลย โอ้ยพิธีกรแต่ยังไงเอาตอบมาว่ะ รู้สึกยังไงที่แพ้น้องเฟรมน้อยอ่ะ
โอ้โหกัน
โอ้ย อ่อยเพราะ
พอแล้ว
เพราะน้องแบมอ่อย
เสร็จแล้ว
อ่อยหรือเปล่าเห็นน้องเฟรมหน้าตาดี
เยอะ อ่อยเยอะบิมไม่สู้ค่ะ
บอ
น้องดอกรองไม่สู้ค่ะ
อะไรคือเรามันบอกแล้วจัดการมัน
แครอทอามีดิสิ่งรถเปล่าดิล่ะ
บอ
รถกระเป๋าดิล่ะ
มันจะเย็ดปากเลย
นั่นเลย
เดี๋ยวมันก็ไม่เล่นปากยาย
ดิล่ะ
สวัสดี
อ่ะขอเปลี่ยนคำถามก็ได้ ในฐานะ คุณดอกทองได้รับการยกย่องเป็นซูเปอร์สตาร์หนังโป๊แห่งเมืองลาวนะ ผ่านประสบการณ์มาอย่างโชกโชน ประสบการณ์ที่คุณคิดว่าที่คุณมีกับน้องเฟรมน้อยแชมป์งัดข้อของเรา ที่เมื่อกี้ได้ผ่านพ้นไป คุณรู้สึกยังไงบ้าง
เล่า
รู้สึกว่าแพ้น้องเฟรมไม่ได้จับ
มัน
น้องเฟรม